ไม่ได้แล้ว เต็มท่อเลยยายาดีเดดีเด
นี่เงาหนึ่งเขาปั้นงัดนี่ คมลงคมลง คมลงอีกคมลงงัด มึงอย่าเห็ดซอยยืนแกน
ยาถอยยาตีนะ
งัด
นี่
ดึงเทละอันก็ได้ตัว
นี่เนาะย่าดึงซะ
ปวดเก่ง
ยังลูก เสียงยา
กู้ผักหอม ตัว
โอ้ย
เนี่ย
เสียบเสือนี่
โอ้ยอย่าให้มันอันนั้นก้นงัดลงสิปันงัดลง
โอ้เขาปั้นคือจริงแต่ว่าคนนะ
งัด
อย่า
มันปั้นไหมมันปั้นกับจริง ปูหอมสยาโอ้หัวหอมมีถึงหัวใหญ่ๆครับ
ย่าเอานี่วะนี่
โอ้ หัวหอมย่าตุ่มครับนี่ ปันกับข้าวปั้นช่วยเก็บครับ
ใส่แล้วข้างเข้าไป
เก็บไปกินนะครับ ทำหอมแดง ดูถูกใจเลย
นี่
ครับหัวมุนแล้ว คุณลงไปลึกๆเอาลงลึกๆ
งัดลงก้นลงเลิกๆลูก
โอ้ยตัวแตกหรอก เสียบลงลึกๆเสียบลงในดินลึกๆลูก
ย่า ย่า
เอ้า ไปไหม
เอาไปนะ ย่า
โอ้
ย่า
หัวหอมปันๆกับข้าวปั้นเยอะเลย นี่ครับ ไว้กินครับ ปลอดสารพิษครับ
น้ำรองเอาลูก
นี่มันปันกับข้าวปั้นช่วยเก็บ
พ่อนอนเขาไปสิพูดกันนอน ไม่ได้แล้ว เต็มท่อเลยยายาดีเดดีเด
นี่เงาหนึ่งเขาปั้นงัดนี่ คมลงคมลง คมลงอีกคมลงงัด มึงอย่าเห็ดซอยยืนแกน
ยาถอยยาตีนะ
งัด
ยา นี่กง
เออคนถูกใจจังน้อยยังงัด
ยาไม่ยิบ เอาเร็วขาดมา ว่าขาดได้ล่ะขาด
คิ้วเหมือนกัน
ก็ว่าอยู่นี่ละ
เนาะ
คือใบใหม่
เดี๋ยวมันจะ
คือใบพลาสติก
ใหม่บ่เนาะ
นี่มันเสียบ
ว้าไม่ยังไง
นึง เอาอย่าพูด
นะทึกไม่มันจะตึกตายากไหม
เมื่อนี่
ไม่ก็เช่าเฮ็ด
พ่อนี่มาข้างกันนี่ วันนี้แม่จะมาเนี่ย เลือกกูแต่ก่อน
จะงัดขี้ดินใส่ตากันดอกลูก
ปั้นพี่ปั้นมาเอาหัวไม้พี่เงาไม้พี่อย่าไปโดไปไกลน้อง
เอ้ย เอาให้นะ ย่า อีกหัวหนึ่งเอ้ยย่า โอ้ย
โอ้ยตายแล้วแม่ ปวดเอว
มันจักปวดเอวตัวน้อยๆเลย
เอาเนี่ย ขุดไปได้
ปวดเอวกัน
ย่าหัวนึง ไป
เงี้ยปะ
ไปเงี้ยว
เอาโดเงี้ยว
เดี๋ยวเงี้ยวนี่
แล้วไปเงี้ยวใส่กล่องอีพอล่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจะไปเก็บหอมกันแล้วนี่หอมเราเก็บขึ้นมาเต็มรถเลย
นี่ครับนี่
เห็นไหมครับหัวหอมแดงของข้าวปั้นกับปันปันครับ เก็บหอมขึ้นไปเก็บ
เยี่ยม
โอเค ไปกันเลยไปกันเลย ไปเย้
เย้